น้องจ๋ามาละสวนทุเรียนแต่ว่าเพิ่นเบิดแล้ว ทุเรียนเหลือต้นเดียวสองต้นนี่เลยจ้ะ เพิ่นออกลูก ลูกใหญ่นะจ๊ะนี่ ใหญ่มาก เหลือแค่ไม่กี่ลูกเองจ้ะ
มาเล่นมาที่เมืองอุบล ท่านจะสุขล้นเมื่อท่านได้มา
ก็ได้มาชม ลูกนี้เขาจองแล้วค่ะ ทุเรียนเมืองอุบลเด้อจ้ะ มันเป็นจังหวัดอื่นจังหวัดเจ้าของนี่แหละจ้ะ อำเภอวารินชำราบ มันก็จะมีเงาะ เงาะก็เหลือติดต้นไม่กี่ลูกเองจ้ะ บางเงาะ จ้ะพี่น้องจ้าเหลือต้นเดียวเนี่ยเพิ่นไว้โชว์จ้ะ ทุเรียนจังหวัดอุบลเด้อจ้า ทุเรียนอุบลอุบลอุบล โชว์ หมอนทองนี่ใหญ่สุดพี่น้องเอ้ยสิแม่น5 โลได้ค่ะนี่5 โลหรือ6 โลนี่แหละ ใหญ่ใหญ่นี่ เหลืออยู่นั่นจ้ะ จังหวัดอุบลราชธานี เราแหละมาสายจะมากันทีไรก็ไม่มาสักที พี่น้อง เหลือไว้ต้นนี่ไว้โชว์ทั้งหนาเพิ่นบ่อยากให้คนเข้าไปสวนเพิ่นสวนเพิ่นตัดข้างในเพิ่นตัดเบิดเลยจ้ะ อันนี้ก็คือ มันเป็นแบบลำไยพันธุ์อีหยังนี่หรือบอกอีหยัง บอกข่อยมาแน่ นี่คือบักอะไร คือบักขอแท้เนาะ นี่เขาบดเขาเบิดเขาเก็บลูกมันแล้วเขาก็ตกแต่งหาเงาะก็เหลือบ่กี่หน่วยเองค่ะอ่อนต้นอ่อนเตียนมันเรื่องมันจ้ะ เริ่มกินก็มีค่ะเงาะ พอได้ชิม เงาะร่วง เหลือติดต้นพอได้ชิมค่ะเพิ่นก็บ่เอาแล้วเพราะว่ามัน เสียแล้วเนาะ เห็นเรามองเห็นริบๆอยู่ลูกหนึ่งค่ะ ต้นทุเรียน นี่ต้นของเพิ่นอัน ตอมันก็สิตายแล้วนี่แต่ว่างาเพิ่นยังอยู่ ต้นแม่เพิ่นสิตายแล้วนี่ แต่ว่า นี่ค่ะกิ่งออกมามีลูกแล้วเด้อจ้ะ นี่ โอ้ยหมดแล้วทุเรียนหมดสวนปีกายมาเนี่ยเพิ่นยังอันต้นอันเต็มเต็มสวนเพิ่นเลยเด้อจ้ะ อันนี้หมดเลย บักต้องบ่ พี่น้อง มันแต่ของสวนเพิ่นก็สิพอได้กินอยู่ดอกคันเพิ่นเอาไว้กินคันเพิ่นบ่ขาย ลูกมึงก็มีราคาเด้อจ้ะ ต้นนะ รดน้ำไปตลอดค่ะเปิดสปริงเกอร์ เพิ่นบ่ให้มันแล้งเนาะ ค่ะ ต้นนี้ก็ ต้องเปิดน้ำเพิ่นปั๊มน้ำใส่ นี่จ้ะ ยังเหลือให้เฮาได้ถ่ายเล็กๆน้อยๆอยู่ค่ะอยู่ข้างปลายพุ่น อยู่ทางปลาย พูนยังเหลือ 3-4 ลูกอยู่จ้ะ เทิงพุ้น ที่แนมบ่เห็นดอกคือ นี่พี่น้อง นี่ ที่เหลือ ก็จะเป็นลูกนี้ราคาน้อยๆ นี่ ลูกแกกระท้อนนี่แหละเพิ่นห่อไว้ ขนาดว่าเพิ่นห่อไว้เด้อจ้ะนี่ ห่อไว้ กระท้อน มันหล่นถิ่มกับบักหลายค่ะ ห่อบ่ไหว ต้นใหญ่อยู่จ้ะ ต้นกระท้อน นี่จ้ะ มันก็ห่อไว้ อ้นต้นเอ็นเตนอยู่นี่ บ่ทันบักเงาะ เบิดก่อนจ้อย ลองกองบ่เป็นบ่จ้าปีนี้ โอ้ ปลูกมังคุดใต้ต้นบักตอง นี่ค่ะมังคุดเพิ่นจ้ะ มังคุด มังคุด ยังบ่สุกจ้ะ มังคุดเพิ่นก็มี อุ้ย ยุงมากินฉัน มันก็สิเห็นเนื้อเป็นตาแสบนะจ๊ะ ต้นบักตอง ใหญ่โพดไม่โพ กระท้อน ปลูกต้นมังคุดอยู่ทางใต้ หลายอย่าง นี่ ลองกองยังไม่เป็นลูกเลยค่ะ ฮัตแต่เป็นดอกค่ะ ฮัตแต่เป็นดอก จับดอกจ้ะ ต้นลองกอง นี่ นี่ก็จับดอกจ้ะ เพิ่งจะจับดอก เป็นพัว เป็นพัวอยู่นี่เลยจ้ะ โอ้ย คุณยุงจ๋า จับดอกเป็นพัวเป็นพวงอยู่นี่จ้ะ เป็นยังทันเป็นหน่วยนะคะ ลองกอง มันเป็นหน่วยจ้ะ ก็มังคุดเพิ่นนี่แหละ จะสุกเป็นลายต่อไป มังคุด มังคุด เป็นดงอยู่เลยจ้ะ มังคุด เข้ามาในสวนยุงเยอะมากพี่น้องจ้า ฉันต้องมาบริจาคเลือดให้ยุงปีนี้ นี่จ้ะ มังคุด ความใกล้สิสุกแล้วจ้ะ มังคุดใบเพิ่นหนาแฮงเนาะ มังคุดเนาะ เนี่ยบ่ค่อยเห็นหน่วยเพิ่นเลยจ้ะ นี่ค่ะ มังคุด ชมสวน ที่อื่นเพิ่นเบิดละจ้ะ ทุเรียนเพิ่นก็เบิด โอ้ มีแต่มังคุด มังคุด มังคุด เยอะอยู่จ้ะนี่ เต็มต้นอยู่จ้ะ ต้นมังคุด ไม่ให้คนเข้าแล้วเนาะ โอ้ย ยุงกัด หน่วยมันร่วงจ้ะพี่น้อง มังคุด ลูกที่มันร่วงเนาะ ขึ้นต้นค่ะ มังคุด มังคุด บ่ดก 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 มันคือมันดก คือตัวผมใหญ่ใหญ่ แต่พี่น้องจ้า เนี่ย มันต้มจะสุก อันนี้สุกแล้วนี่ นี่กินได้ใช่ไหม นี่กินได้ใช่ไหม ยังมันสุกจ้ะ เต็มต้นเลยนี่จ้ะ ต้นนี้ถ้าใกล้สิได้เก็บแล้วจ้ะนี่ โอ้ นี่เดี๋ยวตำๆ เพิ่นก็มี สุกอยู่นี่ นี่สุกก็มี มังคุด มังคุด เงาะเพิ่นไปปลายหล่นๆ คนก็เก็บบ่ถึง ต้นเพิ่น เฮ็ดสวนเกษตรได้ผลอีหลีแหละจ้ะ เนี่ย ได้ผลได้ผล เที่ยวสวน ชมสวนเงาะ สวนทุเรียน สวนมังคุด สวนลองกองเพิ่นค่ะ ที่เคยพามาปีกายนี่ค่ะ แต่ปีนี้เฮามาช้าไป ผลไม้กะเบิดร่อยหรอนอนเนี่ย เหลือแต่มังคุดตอนสุก ทุเรียนกะเบิด เหลือไว้ติดต้นบ่กี่ต้น เงาะกะหล่นถิ่มเบิดเลยจ้ะ เงาะเงาะมันก็โลนถิ่มหมดแล้วจ้ะ เหลือติดต้นแค่ปลาปลายจ้ะ จ้าพี่น้อง ขอลาไปส่ำนี้เด้อจ้ะ มักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าได้ไปไสมาไสกะสิถ่ายมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า